ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมไม่งั้นผมจะส่งนักกล้าคนนี้ไปต่อยคุณถึงบ้านไม่อะพี่ผมไม่กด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 อะไรนะน้องน้องไม่กดเหรอเอ้ยไอ้น้องจัดการดิ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าไม่อยากให้ชะตากรรมเดียวเหมือนน้องคนนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ
เออติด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 เฮ้ยใคร
โอ้ย
ไป
import ลิงไมเนอร์เข้ามาวะ
อีก <laughs>
ลิงเอ็ม
มาพร้อมแล้ว
อีกนาทีหนึ่งอีกนาทีหนึ่งพร้อมแจกเทพ
กูจะโอนเข้าตัวเลยเหรอ
ใช่โอนเข้าตัวเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงนะเราต้องสุ่มเทพอีกเหรอ
ใช่
<coughs> ไม่ได้หวัง
โอ้ย
ชื่ออะไรนะ
<laughs> ไม่ได้หวังอาเซอุส
ชื่อ ชื่ออะไรนะ เออไม่ได้หวังขออาซิอุสพอ
แต่ไม่ได้หวังขออาเซอุส
อืม
ไม่ได้หวังแอดไม่ได้หวัง
<laughs>
อ๋ออ๋อแย่แล้วผมทำโปเกมอนตกบันได
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้คือความเปิดได้เลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เป็นกล่องผมไม่ใช้นี่เฉย
ไม่ได้หวังไม่ได้หวัง
ไม่ได้หวัง อืม
You are too close another
อ้าว
เฮ้ยแล้วพี่เปิดไงอะ พี่เปิดไงเนี่ยเหรอ
create this is begin open
อ้าวเปิดไม่ ได้
อันเนี้ยได้ไรจู
นี่ไงรออยู่นี่ไง
อันเนี้ยเขาค่อยๆแจกมาแล้วพี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
เอ้ยนี่ไง
อันนี้ อันนี้จะเป็นกล่องดิสโตแล้วก็กล่องดิสโตจะเป็นสุ่มสุ่มว่ามีโอกาสลุ้นรับดิสโตกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้
อ๋อโอ้โหแม่งแจกกันทั้งเซิร์ฟโอ้โหไม่วุ่นร้อนเนี่ยดูดิ
เป็นหนึ่งแล้วอีกกล่องหนึ่งอะอาเซอุสเหรอชื่อคุณเนี่ย
เอากล่อง
โอ้โห
กล่องสุ่มอาเซอุส rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอเทอร์เนตมุเกนไดนาก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
โอ้
แล้วกล่อง legendary คือกล่องร้อยเปอร์เซ็นต์นี่โอ้
เฮ้ยผมได้หินอะ
เป็นหนึ่งนะ เออเนี่ยเปิดได้ละ
เจ๋งเลย
มาพี่เปิดเลยก็แล้วกันอะไรอ่ะ
โอ้พี่พี่เซิร์ฟดีอย่างนี้ต้องเซิร์ฟไหนครับเนี่ยอันอันเนี้ยอันเนี้ย
อืมเซิร์ฟไหนอีกล่ะมันจะมีอะไรอีกล่ะ
ไม่ไม่อยากแป๊บนึงนะคือไม่อยากสารภาพตรงนี้หรอก
แล้วแล้วทำไมมันแดงวะ
ไม่ไม่อยากจะพูดอะไรสักสักเท่าไหร่หรอกตอนนี้เออเกมผมแหลกไปแล้ว
ไม่อยากใส่ ไม่ไม่ไม่ ไม่อยากสารภาพหรอกหวานชื่อเซิร์ฟไม่ออก
<laughs> Pixelmon Saieiw ครับพี่
เอาไซอิวอะ
อืม
ใช่ใช่
อะไรเนี่ย
อ่านว่าซีอิวไปตลอดเลย
โอ้ยพี่ได้ได้
สิ
<laughs>
ด้วยเอาแล้วว่ะพี่จะได้ตัวอะไรวะเนี่ย
อ๋อพิกเซมอนไซอิวนี่เอง
โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่า
โอ้เฮ้ย
แต่ใครมันเปิดจังเลยเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยดูดิผมได้ตัวอะไรไม่รู้
พี่ไง
อันนี้ตัวอะไรฮะ
ดิโต้ไหนรอกล่องดิโต้ดิ
อ่าเทราคิออนโอ้โห
ไอโบ
รู้ไหมพี่ได้ตัวอะไรโครแบท
กล่อง <chuckles> กล่องรีบๆลอยดิได้อะไรเนี่ยอ๋อโปเกบอล
โครแบท
แป๊บหนึ่งเอ้ย
ตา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 
โอ้ย อันนี้แล้วผมเปิดของผมบ้างปึ๊บ
ปึ๊บได้โปเกบอลแล้ว
ดวงพี่อะ
อันนี้
โอ้ได้แต่โปเก
ปึ๊บ
โอ้โหแอดมินก็ใจป่าเกิน
บอลว่ะ ได้แต่โปเกบอลอะ
แอดผมไม่ได้หวังแอดผมบอกแล้วผมไม่ได้หวังแอดเอาโปเก
เอ้ยผมได้
ไม่ได้ว่า
บอลอีกแล้ว
ได้โปเกบอลมาสิบหกอัน
อีเทอร์นะทัศ
อ่าเท่ากับเกลือ
อะอะไรนะพี่บอม
มาเราจะได้เออได้อะไรของอีเทอร์นาทัศกล่อง
ผมได้จิราชิว่ะ
มาเปิดบ้าง
ได้โปเกบอล
ว้าว
ดีใจ
รวยรวยบอลละรวยบอลละ
เออพี่รวยบอลได้
อะไรคือ rare candy หก อี เอ
เอ้ยแป๊บนึงนะ
แคนดี้เอาไว้อัพเวลโปเกมอน
เอาไว้อัพเวลโปเกมอน
แป๊บนึงนะเห็นได้ข่าวว่าถ้าแบบเซิร์ฟเต็มร้อยคนเนี่ยแอดจะแจกอะไรนะ
แจกอะไรนะแจกอะไรนะแจกอะไรแจก
แจกอะไร
อะไรทงทงเทพเทพอะไรสักอย่างอ่ะทุกคนรีบเข้ามาได้อมในบอลอีกแล้ว
อะไร นี่ใช่ปะใช่ปะเอ้ยอันไหนอันไหน
ขายของเกินขายของเกิน
อันไหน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 
โอ้ยแอดรักแอดหลง
หุยกล่องนี้อะไรเนี่ย
โอเคครับผมก็ตาม
โอ้
โอเคครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ
ย
ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราผมนะครับผม
ครับอยู่ผมไม้ในคนวันนี้ทำอะไรนะครับวันนี้เราจะมาเปิดไมครับ Lucky Block โปเกมอนนะครับไซเอ
ในเซิร์ฟอะไรสักอย่างเออ
โอ้
ลกันนะครับผม
ก็วุ่นกับเซิร์ฟ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นครับใจเย็นครับเอา
เออ เนี่ย
อ่า
หู
เป็นว่าวันนี้เราไปอยู่เซิร์ฟอะไรกันครับครับพี่
เซิร์ฟซีอิวครับซีอิว
เซิร์ฟ
ไม่ใช่เหรออะไรเนี่ยอันนี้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 พี่อะไรเนี่ยซีอิ๊วอะไรครับเนี่ย
อะไรเนี่ย
ซีซีซีอิวครับผมผมผมอยากกินผัดซีอิว
เอ้ย โหยพูดแล้วหิวเลยอะ
โอเคครับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Pixelmon Saieiw ครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับยูทูบเบอร์ถึงสี่ท่านเข้าด้วยกันครับอย่างคนแรกเนี่ยแนะนำตัวกันหน่อยดิพี่
นี่ไง
โอ้โหโอ้โห
ใครอ่ะ
อ่ะใครอะคนแรกอะ
รัวไป
ใครอ่ะ
ไม่ต้องลงลง
ใครอะคิดว่าใครรอสุดแนะนำตัวมาเลยครับ
โอเคผมอยู่กับผม MinerKunG นะครับผมชื่อชื่อโชกุนมาจาก MinerKunG นะครับผม
เอาสวัสดีครับผมผมชื่อพี่เบต้านะครับมาจากช่องเบต้าสองพันสิบแปดนะครับผม
เอ้ยแย่งกันทำไม
โอเคเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันครับเนี่ยในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเปิดกาชากันใช่ไหมพี่
<chuckles> ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
อย่า
อ่าลงลิงก่อนลิงลิงอย่าเพิ่งขี่ลิงดิ
อย่า
เออเอาลิงลงก่อน
ลงลิงก์กันพี่ลงลิงก์กันพี่ซึ่งในวันนี้เนี่ย
ทำไมเราต้องขี่ลิงเนี่ยฮะ
เรามากันทั้งหมดสี่คนครับดังนั้นเนี่ยเราจะทำการจัดทัวร์นาเมนต์กันครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยเรามีกล่องในตัวยี่สิบกล่องครับเดี๋ยวเป็นกล่องเทพสามกล่องแล้วก็กล่อง
อืม
shiny โปเกมอนธรรมดาอีกสิบเจ็ดกล่องครับเอาเป็นว่าพร้อมเปิดกันไหมพี่พี่
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมแล้วไม่ได้เปิดกล่องนะเปิดคนอ่ะ
แล้วเราต้องไปอะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้โห
เราต้องไปอะไรก่อนเนี่ยเดี๋ยว
ก็มาดิโอ้โห
เราต้องไปอะไรก่อน
เอาเป็นว่ามีอะไรจะขิงกันไหมครับพี่
เปิดเลย ฮะ
เอ่อไม่มีครับ
<clears throat> เขาไม่อยากจะมีหรอกจริงๆก็
<laughs>
<laughs> ไม่มีไม่มี
เออ
ไม่มีเฮ้ยไม่มี
โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปสุ่มโปเกมอนกันก่อนดีกว่าครับสุ่มเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาจับคู่แบ่งสายกัน
ได้
โอเค
จัดไป
โอเคกล่องกล่อง shiny คือกล่องนี้เลยพี่
นี่เหรอกูจะ
กล่องนี้
ไหน
สุ่มใช้นี่ก่อนเหรอ
ใช่เราสุ่มโปเกมอน shiny ก่อนโปเกมอนตำนานเนี่ยเก็บไว้เป็นสามตัวท้าย
อ๋อคือเราต้องมากดที่กล่องนี้เหรอหรือว่าไงวะ
เฮ้ยเราเราวางไว้ที่พื้นได้เลยผมลืมพี่อันนี้มันระบบใหม่
อ๋อเออว่ะ นี่ไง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 ดูดูดู
เนี่ยใช่ใช่ปะ
แล้ววางเลยนะวางเลยนะปับ
เห็นเห็นเอฟเฟกต์ไหมเห็นเอฟเฟกต์ปะ
นี่ไงพี่วางเออแล้วได้อะไรเนี่ย
นี่ไง มาโลวักเอางี้เดี๋ยวผมเปิดของผมบ้างพวกพี่ก็เปิดของ
<coughs>
ผมวางไม่ได้
พี่ไปแล้วกัน
ได้เลย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวง่อยจังเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยมันก็ไม่ง่ายดอก
โอ้โหครั้งก่อนผมได้ข่าวว่าผมแพ้พี่บอมพับไปใช่ปะ
<chuckles> เฮ้ยเดี๋ยวครั้งนี้ก็แพ้เหมือนกันฮะ
โอ้โห
เออ
ครั้งนี้ผมจะชนะให้หมดแน่พี่เบต้าพี่ไมเนอร์แล้วก็พี่บอมพับเลย
อะไร โอเค
ไม่ไม่อยากโม้เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราเด็กใหม่จะโชว์ตึงให้ดูนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เย้
โชว์
ลู
นี่คือตัวอะไรเนี่ย
ก
ขอตึงเอ้ยไม่ใช่ขอตึงขอขิงไว้ก่อน
มาดูก่อนว่าได้อะไรโอ้ น้อง
แป๊บหนึ่งนะผมผมผมวางของไม่ได้โอเคได้ละ
<laughs> เฮ้ย ตัวอะไรนี่
แต่มันเปิดรวมไม่ได้
อ๋อแมนไทย
ตัวอะไรนี่
นะมันต้องค่อยๆเปิดนะใจเย็นนะ
ของผม โอ้โหเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดกันเรื่อยๆดีกว่าครับอันนี้เนี่ยเป็นโปเกมอนธรรมดากันใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่แบบโปเกมอนตำนานสามกล่องท้ายกันดีกว่าเนาะ
ได้
โอเค
โอเค
โอเค โอเคอันนี้ผมก็เปิดของผมไปแล้วกัน
ปึ๊บ
นี่ไงพี่กำลังเปิดของพี่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวกักตัวไว้เฮ้ย
มันจะได้ตัวอะไรเนี่ย
อุ้ย
ผมวางกล่องไม่ได้อ่ะโอเคได้ละ
อะไรอะฮาเจน่าอันนี้อะไรอะสตาร์แรปเตอร์
มันต้องค่อยๆวางเว้ยมันต้องค่อยๆวาง
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยแอบส่องเอ้ยไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ยตัวนี้ดีอยู่ตัวนี้ดีอยู่เฮ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟดีต้อง
ไหนไหนโอ้โห
ตัวอะไรดีอ่ะ
เซิร์ฟ
เซิร์ฟเซิร์ฟพิกเซลมอนไซอิ๋วใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
ได้แล้วอะไรเนี่ย
โอ้โห
ไม่พี่พี่จะบอกว่าไฮพิกเซล
อ่ะ
ฮะ
อ้าวอ้าวอ้าว
หยอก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 
เอา เอาเอา
หยอกหยอกหยอกพิกเซลมันไซอิ๋วแหละถูกแล้ว
ตัวอะไรอ่ะโคทิเกียน
เจ้าผมเห็นกล่องเต็มพื้นเลยเนี่ย
ผมไม่รู้จักแล้วแหละ
อืมนี่ไงได้
โอ้
ค่อยๆมันต้องค่อยๆเปิดต้องค่อยๆเปิด
ตัวอะไรเนี่ย แล้วเราได้ตัวอะไรเฮ้ยอย่าแอบดูดิไปไกลไป
อืม แน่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 เห็นนะเห็นนะแน่แน่ตัวอะไรอ๋อโทษโทษโทษ
<chuckles> ไปไกล
โปเกมอนฉันหาย
ๆอืม
โอ้โหตัวอะไรเนี่ย
อ๋อเนี่ยเข้าไปแล้วตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ได้อะไรเนี่ย
นกง่อย
เป็นนึงนะเซิร์ฟนี้เป็นนารูโตะด้วยเหรอ
ไหนอะ
มี
เนี่ยแฟชั่นโคตรสวยอ่ะแบบมองไม่เห็น
ทำไม
skin หลักเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
โอ้โห
อืม
ไหนๆก็พูดถึงแฟชั่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปโชว์ตรงกลาง map ก่อนดีกว่าดูดูนะดูนะนี่นี่ใส่เกราะได้
เอ้ย
โห
ด้วยนี่นี่ยัด
อะไรอ่ะ
buff ได้ด้วยติดปีกได้ด้วยเป็นไง
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
นี่นี่เพิ่มออร่าด้านหลังได้ด้วยเป็นไงพี่
โอ้ย
มองไม่เห็นจริงๆละ
โอ้โห
โอ้
อะไร
โคตร
แหลก
วะเนี่ย
เทพอ่ะ
กระตุก
โอ้โห
โอ้โอ้คือผมจะระเบิดตอนเนี้ย
อะไรเนี่ย
บอกเลยเซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวครับพิกเซลมอนไซอิ๋วอ้าวเหี้ยตัดบทกัน
เปิดต่อดีกว่า
อ่า
งี้เหรอพี่
เออเปิดต่อดีกว่า
อยากได้จริงๆเลย
เฮ้ยได้ตัวดีแล้วได้ตัวดีแล้วโอเคเซิร์ฟดีแล้ว
เอ้ย
อ่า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 มีจุ๊บ
มั่ว เฮ้ย
โอ้ยพี่ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่อะพี่ยังอะไรเนี่ย
มั่วด้วยอ่ะ
ดาทริกซ์
ยังกระติบกระต้อยอยู่เลย
เฮ้ยพี่บอมฮับนี่เปิดรัวจังอะเฮ้ย
เฮ้ยมัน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 ทำยังไงอะเมื่อกี้
โอ้ยถี่ไปพี่
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย
ไลโก
นึกว่าตัวซ้
เออ
เอ้ยไล่ตัวส
เออตอนนี้พวกพี่เหลือกี่กล่องแล้วเนี่ยผมเหลือแค่สามกล่องแล้วนะ
ผมเหลือสองกล่องแล้ว
ำอ่ะหมดละ
ผมผมอ้าวผมเหลือ legendary สามกล่องอะเอาเป็นว่าพร้อมไหมพี่
อ่ะพี่หมดละพี่หมดละ
ผมเหลือ legendary สอง
เหลือ Legendary เหมือนกัน
อ่าอ่างั้นมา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 ตรงกลางกันเลยดีกว่ามาวัดกันเลย
วัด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 กันเลย
เรามาล้อมวงกันดีกว่า
อะไรยังไม่เปิด Legendary หรอหรือว่าไง
ผมยังไม่เปิด legendary เลยพี่ผมเหลือสามกล่องอ่ะ
อ๋อต้องเก็บไว้เหรอต้องเก็บไว้เหรอ
ใช่ผมรอเปิดตอนเนี้ยผมผมรอข่มแล้วเนี่ย
ยังไม่เปิดเหมือนกัน
มาดิมาดิมามาเปิดดิเปิดดิอะ
พร้อมยังพร้อมยัง มามาตรงกลางตรงนี้เลยดิมามามาล้อมวงกันเลยมา
มา
ไหนอะ
มาคือประประเด็นคือตอนเนี้ยเห็นแต่กล่องเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เออเห็นกล่องเต็มไปหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เอาเป็นว่าเออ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 ใครเปิดก่อนดีโอเคโอเคพี่ไมเนอร์เปิดก่อนแล้วอยู่
ก็เลยต้อง
อ่ะมามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดนะสามสอง
ใกล้ผมสุดไปเลย
สอง
สามหนึ่งจุดศูนย์
หนึ่ง
เกลือ
เอาดิ
เกลือ
ไหนอะพี่มันยังมองไม่เห็นอะไรเลย
เอามองไม่เห็นนะ
เนี่ยถอยหลังถอยหลังถอยหลังตัวแรกเดียก้า
ใช่หรอ โอ้ยพี่เห็นแล้ว
เอ้ย
โอ้
ไหนโชว์เอาออกมาดิ
ตัวดีไหม
ไหนวะ
เจ็ดเค
แป๊บแป๊บแป๊บ
เดียก้า
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้
ตึง
ตัวจิ๋วใช้ได้ด้วย
ทำไมน้องตัวเล็กจังเลย
แต่ทำไมเดินช้าจังอ่ะ
ตัวเล็กอะ
น้องตัวเล็กจังเลย
มา ขอบ้างมามาเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ไม่อยาก ไม่ได้หวังอาเซอุสไม่ได้หวัง
ไม่ไม่ได้หวังนะไม่ได้หวังไม่ได้หวังโอ
ระหว่าง
เซิร์ฟ
เคโอเค
เซิร์ฟไอ
โอเค
เซิร์ฟ
ลุกลุกไอลุก
ถอยหลังนะเพื่อเพื่อเพื่อเห็นตัวที่จะสุ่มได้
ปึ๊บ
มาฟี่โอ้โห
โอ้
ดวงไม่
ก็โอเค
ย
ค่อยดีเท่าไหร่นะพี่
ก็โอเคพี่ชอบตัวนี้ตัวนี้ชอบตัวนี้
โอเคอยู่
พี่พี่บ
ไม่
ชอบในการ
อมพับเปิด
ก็ดูดูเอา
เปิดตัว
เลยนะ
ดูเอาแค่นั้นแหละดูเอา
ไม่ใช่เหรอ
ถูกกล่องไหมเนี่ยเดี๋ยว
<laughs> ตัวอะไรตัวอะไร
เจนเลยพี่ผมผมว่าเจน
เซเลบี้
พี่
โอ้โหโอ้ถึงคิวผมแล้วดีนะ
พอๆกับมานาฟี่เลย
โอ้ยอย่าเอ้ยตัวอะไร
ผมเปิดของผมบ้าง
เอ้ยได้ได้อะไรอะ
อ่า
โอ้โห
อ่า
ขอได้ตัวดีๆไปขิงทับนะครับโอ้ทาปู
ชาปูโค
เฮ้ย
โคโค่
โก
คาบูคุ
ต่อไปใครอะ
โอ้โหโชว์เลยโชว์เลยวนเลยวนวนเลยวนเลยวนเลย
โอ้โหผม มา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 
มามา
ไมเนอร์ไมเนอร์วนเลยรอบเนี้ยไมเนอร์ได้ตัวอะไรเนี่ยกดเลย
เออเอาดิ
ฮะ
มันต้องออกมาไกลๆจริง
อ่ะอันนี้กดยังเนี่ย
เออแต่มันต้องมันต้อง
กดแล้ว
ไหนวะพี่ไม่เห็นกล่องอะไร
กดออก
อ๋อนี่ไง
เลย
มันต้องออกมาไกลๆอ่ะไหนอยู่ไหน
เอ้าเม
อะไร
เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
กาปิดโอ้โหน่ารักเชียจะไหวไหมเนี่ยพี่ตัวน่ารักอย่างเงี้ย
ตัวจิ๋ว โอ้โห
โอ้
<laughs> ตัวเล็ก
ได้
โหผมว่าไม่
แต่ใจ
ได้อยู่
ไหวแน่
ไม่เล็กนะ
ผมว่าน่าจะโดนเหยียบแบนอะ
เลยว่ะแย่ โอ้โหพี่ก็พูดเกินเอา
มามามาพี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อ
เอาดิเอาดิ
ดิเอาดิกดดิ
ไม่หวังไม่หวังไม่หวัง
ไม่ไม่หวังไม่หวังนะอาเซอุสไปแล้วกดเปิดแล้วโห
กดละกดละกดละ
เอ้ยผมเห็นนารูโตะบินผ่านหัว
ไม่เห็นตัวอะไร
คาปู
โอ้
คาปู
คาปูชิโน่
ทอนาดัส
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้โห ทอนาดัสเป็นโปเกมอนเอ่อเสือปะ
น้องสายฟ้าอะ
ต่อไปพี่บอมฮับเลย
ไม่ใช่เหรอ มาพี่เอง
อ๋อตัวเนี้ยนะ
อุ้ย ใช
ใช่สายฟ้าไง
่
โอ้ยเซิร์ฟดีจังเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
อย่า
คุยคู
คือคุณ
ซื้อคู่
เทพลองอีกแล้วเว้ยมามามาคิวผมบ้างขออนุญาตเปิดขิงพวกพี่ๆเขานะครับไป
อืม
ขอให้เกลือ
อ่าลองดูดิผมว่ารอบนี้ผมไม่เกลือต้ม
ปึ้งอะไรอ่ะ
เนค
เนโอคอสมา
มา
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง้ขอชนะรอบนี้นะครับ
โอ
เกินเกินไปละเกินไปละ
เอาดิเอาสักทีเถอะมันก็ไม่จะอะไรเอ้ย
โอ้
sorry
เออผม
เอ้ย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 
ผมผมเมื่อกี้ผมเหลือสองกล่องอ่ะพี่พี่เปิดเลย
อ่าโอเคงั้นงั้นงั้นก็
อ๋อโอเคโอเคมามาตัวสุดท้ายขอสักทีเถอะขอตัวดี
พี่เบต้าพี่เบต้าจะได้อาเซอุสตามที่หวังหรือไม่
ๆลุ้นกว่าไมมาร์เก็ตอีก
อืม
โอ้โหลาติออส
เอาเว้ย
ลาติออส
ไอ้เซิร์ฟ เซิร์ฟไอไอเลิฟยูจุ๊บมัว
เออ
โอเคก็ตามด้วยพี่บอมฮับก่อนเลยเอางี้เปิดพร้อมกันไหมพี่บอมฮับกับผมเนี่ย
มาดีมา
วัดกันเลยหนึ่งสองเอา
มาครับ
สามสองหนึ่ง
ไอ้เอา อ้าวอ้าวอ้าว
เอา
เอาเอาเอา
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมมีคนเหลี่ยมอ้าวอ้าวฮัลโหล
ไม่มันแบบมันเปิดไม่ได้ไงมันเปิดไม่ได้ไง
อะไรวะ
โอ้จิราชิจิรา
ตัวแรก
อ๋อคืออะไรอ่ะมันอยู่ใกล้กันเหรอหรือว่าไงอ่ะ
ชิ เอาต้องหามุมเปิดหน่อยพี่
ที่ว่าลอง
นี่ไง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 
เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อืม
เอาเอาเอา
เอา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 
เอากล่องติดกล่องติดเอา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 ฮัลโหลฮัลโหล test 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 หนึ่งสองสามสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก
เอาเอาเซิร์ฟเอาเอาเอาเซิร์ฟค้างเอาเซิร์ฟค้าง นะ
ไม่ใช่แค่กล่องแล้ว
ไป
สามสองหนึ่ง
ตอนนี้ไม่ใช่แค่กล่อง
โอ้
อ้ำ
เลชิลาพี่ดวงดีไปพี่
น้องขาว
ขาวเออพี่
ครบแล้ว
ตายแล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปจัด
อะไรนี่ไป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 ก่อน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 ไปอะไรอ่ะอ่านอ่านตรงแชทนะเห็นยูทูบเบอร์สุ่มเทพแล้วแล้วผมคงไม่ใช่คนเกลือละ
จัดตัวกันเลยไหม อ่ะ โอ้
อืม
<laughs>
โห
แรงมาก
โอ้ดูเขาพูดกันดีโอ้โห เอาเป็นว่าเกลือหรือไม่เกลือเนี่ยช่างมันแล้วกันเราไปวัดกันที่ฝีมือกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเรา
แรงมากว่ะ
ไปไป
จับ จับจัดทีมโปเกมอนเสร็จแล้วเนี่ยเราไปทำการสุ่มทัวร์นาเมนต์ต่อเลยฮะ
แล้วผมอยากรู้ว่าผมได้สู้ของใคร
ขออนุญาตเอาเทพลงสามตัว
อืม
เอ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไมค์ไปซุ่มจัดเทพนะครับ
อันนี้ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องจัดอะไรบ้างนะเดี๋ยวก่อน
ไป
เดี๋ยวผมกดก่อนนะปึ๊บอ่ะสีแดงพี่บอมพับตาตาไปพี่บอมพับกดครับ
อ่า ตามพี่กดเหรอ
สีขาวโอเค
เอ้ย
พี่บอมพับเจอกับพี่ไมเนอร์แล้วกันนะ
เอ้ย
มีมีอะไรคมกันก่อน
เฮ้ย
battle ไหมพี่
<chuckles> ไม่มีหรอก
ไม่ไม่มีครับคือผมจะบอกว่าผมเล่นไม่เป็น
อ่าพี่ก็เล่นไม่เป็น
เอาเป็นว่าเป็น
แล้ว
เหมือนกันหรอก
ว่าเห็นเห็น
แล้วโชว์ไม่ต้องกดเหรอโชว์ไม่ต้องกดเหรอ
อืม
อ่าโอเคเดี๋ยวผมกด
เอาเป็นว่าเราเห็นเสาด้านบนไหมเราเราไปวัดกันที่ด้านบนนู้นดีกว่า
ไหนตรงไหนอ่ะ
แน่ๆๆข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะ
บนบนบนประตูเลยเหรอ
โอ้ข้างบนนู่นเหรอเราไม่
บนประตูบนประตูเลยเออตึงๆเลย
ตึง
ไปไปไป
นี่ไงมันคือสนามข้างบนกดเลยดีกว่ากดเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
แป๊บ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 รอสักครู่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เลยดีกว่า โอ้โห
โชว์พี่ไม่ได้หวังอะไรมากถ้ามึงแพ้นะมึงตาย
โอ้ไม่นะ
<coughs>
หยอกหยอกน้องหยอกเฮ้ยมาแล้วว่ะ
โอ้ยแล้วเอาน้องมาทำไมเนี่ย
แล้วมาถึงเปิดมาก่อนด้วยเลชิลัมครับผมแล้วทำไมลิลาบูมตัวนั้นมีเวลแค่สามสิบหกแล้วยังไงครับเลชิลัมกดท่าอะไรไป
เอ้า
ยังนี่ไง
โอ้โหตอนไฮเปอร์ไวท์ที่จอด
เอ้า ดับคาที่เลย
โอ้โห
โชว์มึงเอามึงเอาตัวเองมาสู้ทำไมวะ
ล่วง โอ้
ขอโทษ
โห
เอาอะไรมา
ต่อไป ต่อไปพี่ไมเนอร์ส่งมาเป็นเทอร์ลัคิออนครับเลชิลัมจะว่ายังไงครับตอนนี้เฮ้ยตายซะด้วยเย็นเค double kick มาเตะ
ตายซะ เฮ้ย
double มาทีนึงแต่ก็เหมือนจะไม่ค่อยเข้าโดนส่วนไปไฮเปอร์ยังไงครับตอนนี้
หืม
ใครต้องการนักพากย์นะครับติดต่อเขาได้นะ
โอ้โห
จริงจริง
อินไปหน่อยพี่ตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> ขออนุญาตจองตัวนักพากย์
เดี๋ยวแป๊บ
และตอนนี้เหมือนมีใครสักคนคิดหนักครับพี่เลชิพี่บอมฮับเปลี่ยนกลับมาเป็นซุยคูนครับผมจากนั้นเนี่ยเทอร์ลัคิออนจะเอาไง
เอ้ย
โดนกระทืบ
smackdown ไปทีหนึ่งดีที่เสียไปนิดเดียวเพราะเปลี่ยนโปเกมอนทัน
เฮ้ย
โอ้หนึ่ง
ไงกันต่อเนี่ยเนี่ยโหน่าตื่นเต้นมากครับแต่ตอนนี้เหมือนว่าพี่บอมฮับจะได้เปรียบเพราะได้โปเกมอนตัวหนึ่งใช่ไหม
นี่ไง โดนไหมอ่ะ แต่มันไม่มีท่าตีตัวนั้นอ่ะ
โอ้ โห
มันไม่มีท่านั้นอ่ะ
เฮ้ยผมทำตัวผมทำอะไรอะเมื่อกี้
ทำอะไรอ่ะ
Sword Dance ระบำดาบเพิ่ม buff ตัวเองขึ้นเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มเออใช่เพิ่มพลังโจมตีอย่างเดียว
เอ้ยระบำดาบว่ะ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม นี่ขนาดนี่ขนาดเล่นไม่เป็นนะเนี่ยขนาดยังยังกดมั่วได้ของดีเลย
<laughs> ผมกด
ส่วน smackdown
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหคราวนี้แรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ขึ้นโอ้โห
เอ้ยเหลือครึ่งนึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ส่วนถ้า
ไอ้โชว์เอาไว้น้องเอาดิ
เฮ้ย
พี่บอมครับผมเชียร์พี่อยู่ผมลงไว้ยี่สิบอะอย่า
ยี่สิบ
เอ้ยพี่รู้แล้วน้องเงียบๆหน่อยพี่กำลังใช้สมาธิเนี่ย
โอ้โห
<chuckles>
โอ้โห
ไม่ได้แล้วว่ะมันต้องเปลี่ยนกลับเป็นตัวเดิมว่ะน้องเอ้ย
แค่เปลี่ยนกลับมาเป็นเลชิลัม
โอ้ ย
โชว์พี่ไม่ได้ลงไปเยอะเนาะพี่ลงไปแค่ใบเดียวเลย
อะไร
โอ้ย
ไม่เทา
ฮะ
เฮ้ย
ไปเทาไปเดียวทีเดียวตายโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
มะม่วง
แย่ละไอ้เหี้ยแย่ละ
ลงออกเป็นเซเลบี้เซเลบี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีนะผมว่าสู้เขาพี่บอม
โชว์ กูลงไว้เหรียญเดียวอะน้อง
พี่กำลังสู้อยู่
เหรียญเดียวเองเหรอ
เหรียญเดือนเหรอพี่
เหรียญบาท
เหรียญบาท
โอ้โหโอ้โห
แล้วนึงลำระบำดาบอีกรอบนึง
ไม่ต้องล้ำไม่เอา
โชว์โชว์เพลงเพลงขึ้นเพลงขึ้นเพลงขึ้นโฟเรติโน
โดนปะ
โอ้โห
ลำน้องลำเร็วลำ
ลามลามลามปลาดอกไลฟ์ดิว
เอาสักทีดิ
โหเซเลบี้เลือกที่เพิ่มเลือดตัวเอง
ทำไมไม่ตีกันสักทีวะ
เอาอะไรดี
แล้วยังไงขึ้นจริงครั้งส
รอ
อุ้ย
แมคดาว
โอ้ย
โอ้โห
ทีนึงโอ้โห โอ้โหเจ็ด
ทำไมมันแรงจัง
โอ้โ
ตีย่อย
วะ
ห
ไม่ไง
โอ้โหแรงเช่นการเย็นเค Magical Leaf เป็นท่าที่ super effective กับ
โอ้ย แย่ละแย่ละแย่ละ
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
โชว์เอาดิน้องเอาดิเอาดิ
recover
เออ
เอ้ย
ไม่ทัน
ไม่ทัน
เอ้
อุ้ย
ย
recover ไม่ทัน
อุ้ยรอบนี้ลงเป็น
เยี่ยโชว์ก็ตึงอะน้อง
เป็นไงเป็นไง
ลาติอัสเอ็ดเท่ลาติอัส
แป๊บเดียว
แป๊เดียวเหรอ
ขอแป๊ะเดียวด้วย
อุ้ยเปลี่ยน
นี่ไงไ
เฮ้ยเฮ้ย
เดียวมาเป็นไลโคเฉยรอบนี้แล้วก็บีดอุ้ยถือว่า
อ้มันเปลี่ยนทันว่ะ นี่ไง
โอ้ไม่ลดเลย
ไอย่อย
อืม
นี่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 
โชว์ กัดเอาให้ปีกหักเลยน้องกัดเอา
ไม่เอากัดไม่ถึงหรอกฉันยังอยู่
เย้
เดี๋ยวปีกพี่จะกลายไปอยู่ในปีกไก่ทอด
เออ
นี่ไงปีกไก่ทอด
เฮ้ย
ย่างสดไงย่างสด
อุ้ย
<laughs> ย่างสด
อยู่
โอ้โห
โอ้โห
โดนลมหายใจโดนลมหายใจไป
มีเข้าฮิตด้วย
นี่ไงเอ้ย
อุ้ยแล้วโอส่วนกันมาตอนนี้โอ้โหกระ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเอ้ย
จึ้ง
เฮ้ยเขามา
แม่เข้า
หนึ่ง
อะไรอ่ะ
แม่เข้าเลย
ไม่ไงเอ้าไม่ไม่ตายวะมึงไม่ตายให้วะ
เอ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่น้อง
โอ้โหพี่เบต้าเหมือนผมจะได้กำไรว่ะเหมือนผมจะชนะแล้วว่ะผมลงพี่บอมฮับไปเยอะ
โอ้ยเองได้แค่เหรียญเดียวไม่ต้องพูด
โอ้โห
เองได้จากพี่เหรียญเดียว
เฮ้ย ตายเหอะตายสักทีเหอะ
เฮ้ยผมตายแน่เลยอ้า
อืม
บอ
ตายซะ
โชมเงาเอาไปดิ
มันจะเหลืออีกตัวเหรอวะ
เออ
อุ้ยเหลืออีกสองตัวแน่เฮียบามืดให้ตายรับ
โชมเงาตัวเหี้ยอะไรมาบ้างเนี่ยกูอยากรู้
ไม่รู้
นี่ไงโดนท่านี้ไปซะ
เห็นตัวไหนเห็นตัวไหนเวลเยอะๆผมเอามาหมด
แย่ละ
แล้วโปเกมอนมิติเวลา
อุ้ย
โอ้ย
ไม่ตีเวลา
ยังไงยังไงเดียก้า
พี่ได้เอา
เดียก้าจะสวนด้วยท่าอะไรโอ้โห Ancient Power แต่ไม่ค่อยเข้าครับ
ไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยเข้า
แต่ว่าเดียก้าเนี่ยได้ทำ
เอาจริงๆเลยกดกดยอมตอนนี้ทันนะทันนะตอนเนี้ย
damage กับเลือดไปด้วย
เอ้ยกดกดกดเลยพี่กดเลย
เอ้
เอ้
ยกด
กดเลย
ยเอ้ยเอ้ย
ยอมตัดนี้ว่ะโอ้ย
แล้วมันโหลดอะไรเนี่ย
สู้สู้กันยันพระอาทิตย์ตกดิน
โอ้ย
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลดอยู่น้อง
ยังไม่ลดขนาดนั้นบ้าหรือเปล่า
เออไม่ได้ขนาดนั้น
โอ้โห
อือตายเลย
โอ้โหฝันดีครับพี่บอมโอ้โห
แย่แล้วว่ะเฮ้ยพี่พี่สู้ได้พี่สู้ได้พี่สู้ได้
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
เอ้ยสู้ได้เหรอ
ซื้อได้หรอ
สู้ได้เหรออ่ะคิดว่าไหวก็ลุยคิดว่าไหวก็ลุยครับพี่ใส่สุดผมรอ
สู้ได้ ได้หรือเปล่าวะ ไปเถอะ
น้องเด็ดน้องเด็ดขนโปเกมอนดีน้องน้อง
เจอรอบชิงอยู่
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
เด็ดเลย
เดียก้าเป็นโปเกมอนธาตุเหล็กผสมมังกรพี่แพ้
โอ้ยโอ้ย เกือบ
เฮ้ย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 
พี่แบกมาดิ
สู้กับดิน
โอ้ย
อ่ะ
สู้เขา
เหี้ยคนลุ้น
อุ้ยไม่เข้าเลยแล้วยังไงตอนนี้
พี่มีมังกรแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะน่าสนใจจังเลยกดดีกว่า
เอ้ยน่าสนใจ Extreme Speed โอเค
เฮ้ยเองเองทำอะไรอ่ะ
อุ้ยยังไม่ตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ Metal Burst
แค่สะกิดแค่สะกิด
สกิดเอ้
เฮ้ย
อย่
ย
แค่สกิดเหรอ
าอย่าไม่เอา
เอ้ยเอ้ย
ทำไมมันตายยากตายเย็นจังวะ
สวน
เฮ้ย
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย
ไอ้น้องพี่
โอ้โ
เฮ้ยไอ้น้อง
ขอโทษว่ะพี่พูดอะไร
ห
เอ้ยพี่รักเองว่ะน้องเอ้ยพี่รักเองว่ะมั่ว
ไปอ่ะ
โอ้โห
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทครับ
โหเกินไปพี่
ได้ตังค์กินหนมแล้วได้ตังค์กินหนมแล้ว
ไอ้พวกเองสองคนต้องสู้หรือเปล่าพวกเองสองคนต้องสู้กันหรือเปล่า
เอาเป็นว่ามามาเจอกับผมต่อดีกว่ามาแล้วผมแก้แค้นในส่วนของพี่บอมให้เองแต่เสียเสียใจจัดเลยไม่ได้เจอพี่บอมรอบชิงอ่ะ
มา เฮ้ยน้อง
เออ
มาครับ
มานาฟี่กับอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องกด
ตั้งค่าห้องเลยตั้งค่าห้อง
ดาทริกซ์ดาทริกซ์
ดูตัวอะไรวะ พี่ต้องไปกดดูตัวอะไรวะ
เอออยากกดเขาไปดูอ่ะต้องต้องทำไงอ่ะ
กดไงอะดูไงอะพี่ต้องดูไง
เราเราผมแป๊บเราผมแป๊บกด Battle Rule เอ้ยเออพี่
อ๋ออ๋อกำลังอันนี้อยู่
พี่เบต้ากดกด Battle Rule นะอ่าโอเคผมเซตเลเวลโปเกมอน
เรียบร้อย
โอเคฮิว
มัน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 กดดูยังไงอ่ะกดดูยังไงอ่ะ
กดไว้กด
กดกดตัว
ตัววายตัววาย
ไว้
ครับกดตัวครับพี่
ตัววายตัววาย
อ่าโดนแน่
ชิปหายจริง
โอ้โห ตัวอะไรอันนี้มาตัวอะไรครับเนี่ยมาลาเมอร์มาลาม่าโอ้โหชื่อโคตรพม่าเลย
เอาสักทีเถอะเอาสักลงเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหยังไงดีเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปให้อย่าให้แพ้มันพี่
ผมจะไม่แพ้พี่
โอเค
โอเคโอเคโอเคไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่นะได้โ
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยไอ้น้อง
อเคผมสวนกลับไปด้วย Spark แล้วกันไฟฟ้า
เอา
อุ้ยอื้อหือ
แสนโบโอ้ยได้อยู่ได้อยู่พอมีลุ้นอยู่ติดชาด้วย
อุ๊ย
อุ้ยรถอยู่รถอยู่
เอาเอาเอา
ตีหน้าไปทีลุยโอ
งง นี่
โอ้ยอื้อ
เค
ไง
หือ
โอเค
โอ้ยพี่เบแย่ละ
งง
ลง
โอ้โห
ลง
แย่แล้วพี่แย่แล้วพี่แย่แล้ว
ลง
งง
spark อีกที
เอ้ยผมลง
กูก็งง
ปิดฉาก
พี่แย่แล้วพี่แย่แล้ว
เปลี่ยนตัวเป็นมาฟี่แต่มาฟี่เป็นตัวแพ้ทางนะพี่โอเค
เปลี่ยนตัวเลย
ไปซะ
ผมให้ผมผมพนันพี่ไว้หนึ่งใบเลยนะ
หนึ่งใบใบ
อะไรแบงแบงกาโม่อะนะ
เขียว
ไม่ใบลาออกไม่ทะ
มาดาฟี่
เฮ้ยโอเคติดชายเฮ้ยมันแข็งจังวะเฮ้ย
ไม่เอา ไอตัวนี้มันน้ำแข็งน้ำ
ใช่เหรอ
น้ำแข็งน้ำแข็งมังกร
ไม่ใช่บินเหรอพี่
เอ้ยผมยังเห็นพี่เบยังตีอยู่เลยอ่ะ
เลเซอร์ลิฟโอเค
แป๊บนึง พี่ค้างมาละนี่ไง
เอาเนี่ยฮะ
เอาเอาเด้งไปแล้ว
ตอนนี้เนี่ยผมตบไปกี่ตัวนะผมล้มไปอีกตัวหนึ่งอ่ะเฮ้ย
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าผมเปลี่ยน
เลเซอร์ลิฟ
ไม่ไหวหรอก
ฝั่งดีกว่า
เอ้ยเปลี่ยนฝั่ง
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยไอ้ทรยศ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
Secret Character พี่
มีดิ
เนครอสมาผมเอง
มาตอนไหนวะ
<laughs> พี่โดนเหยียบแน่
อ่าพี่พี่พี่ดูแบบอย่างนี้ดีกว่าวะ
เออ กูโดนเหยียบแน่น้อง
กระทืบมัน
ออเรนจ์พาวเวอร์ปิชักเอ้ย
กระทืบมัน
ไม่ตาย
เดี๋ยว
โอ้โหไม่ไม่เข้าเฉยอะไรเนี่ยเมทัลคอผมชนะ
กระทืบมัน
เอ้าหมด
พี่บอม
ธรรมดาน้องพี่รู้อยู่แล้วว่าเองต้องชนะ
เอ้า
ใช่ไหมพี่
ใช่แล้วอะไรเนี่ย
โชว์แก้แค้นน้องโชว์แก้แค้นมึงมึงลำโฟเรนติโนตึงๆไปดิ
แป๊บนึง ฮิวโปเกมอนไม่ได้ใช่ปะ
แล้วก็
หิวได้หิวได้
ฮิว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 ได้ปกติฮิวเลยพี่เอางี้พี่บอมถ้าผมชนะผมได้อะไร
ได้อะไรอ่ะเอาอะไรอ่ะเย้เอาอะไร
โปเกฮิวอยู่ตรงไหนอะ
เอาอะไรอุ้ยอุ้ย
พิมพ์คำสั่งเลยพิมพ์คำสั่ง
คุณเด้งไปไหนเนี่ย
ไปไหนครับเนี่ยเนี่ย
โชว์โชว์พิมพ์คำสั่งนี้น้องโชว์โชว์ไปให้ดูว่าคนเล่นไม่เป็นน่ะก็ตึงเหมือนกัน
ส่วนพี่บอมผมหลังมาอีกรอบนึง
ได้
มามามา partner ของเซิร์ฟเจอกับเอ่อยูทูบเบอร์ที่เล่นโปเกมอนไม่เก่ง
คนต้องดูไงอ่ะ
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นแต่กูแพ้นะเอาแล้วกูเหยียบอีกแล้ว
เอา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 บินไปเลย
นี่มันลอยไปเมื่อกี้ มาครับผม
เริ่ม เริ่มยังอ่ะ
แป๊บนึงนะขอเรียกตัวแป๊บ
ผมกด confirm ไปแล้ว
เอาตัวเดิมเลยแล้วกันผมผมเชื่อใจ
ดูไว้นะ
โอ้ลิลาบูเหรอ
ดูอยู่ เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมจัด
อะไร
แหละแหละแหละเหลี่ยมซิกเลย
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เหลี่ยมซิกเลย
เนี่ย
เอาไหมอ่ะคุณว่ามันจะหล่น
ลอยอยู่
เปิดก่อนได้ไหมท่านคอ
ไหนดูซิ
งั้นงั้นงั้นพี่เอ้ยมันบั๊กหรือเปล่าเดี๋ยวพี่บอมลองไปเหยียบดูดิ
เฮ้ยไหนเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วกูจะเหยียบตาม
แน
โอ้ยโอ้ย่โอ้ยยังไม่ตาย
โอ้ยไม่เข้าเลย
กดอะไรดีอ่ะกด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 อันนี้แล้วกัน
เฮ้ยกดอันนี้กดอันไหนเนี่ยโอ้ยพี่พี่ขู่ผมมาเหรอโอเคโอเคโอเคโอ้ผมบัฟเองก่อนเลยอ่าล็อกแบนเลยได้ได้ได้แรงเฉย
อืม
โอ้ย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 ลดไปโคตรเยอะเลย
แรงเฉย แรงเฉยแรงเฉย ยังไงยังไง
อะไร
ยังไงสิ
โชว์รอบนี้พี่ลงไว้เยอะน้อง
มันเกิดอะไรขึ้น
ผมว่าตา
เฮ้ย
ผมว่าตานี้ถ้าผมถ้าถ้าผมถ้าถ้าผมฆ่าตัวนี้ได้ผมว่าน่าจะสบายว่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหตีแค่สามฮิตว่ะ
อย่าน้อง
อุ้ยถ้าผมตีห้าฮิตผมสามารถปราบไลโคพี่ได้เลยอะแต่ไลโคพี่คุยกับไทยผมสวนกลับมาไง
เอาแล้วไง เฮ้ยอือหือ
ตายซะ
ไม่นะ
ปิดฉากได้ไหมเอ้ยโอ้โหยังไม่
ยังยัง
ยัง
ตายโอ้โหสองฮิตเองเว้ย
ยัง โอ้ เลือดยังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพโปเกมอน
อืม
โอ้โห ล็อกบาร์อีกทีนึง quick attack สวนกลับมาอีกแล้วผมปราบไลโคพี่เองไปโอเค
คิวอีกที
โอ้ไม่นะตายเลย
โอเคผมปราบไปได้แล้วตัวหนึ่ง
เป็นไงล่ะ
อย่าบอกนะว่านี่จะเป็นคลิปแรกของเขาที่เขาชนะ
โอ้โห
ใช่
แป๊บนึงนะเอาตัวอะไรไปดี
โอ้โหพี่ก็พูดเกิน
<laughs>
โอ้ถ้าผมชนะนี่ผมหล่อเลยอะแบบแพ้มาทั้งชีวิตเลยเงี้ย
เฮ้ย
เออ
เอ้า
โอเค โอเคเฉยแรง
เอา เอา
เอ้า
เฉย
เอาแล้วโชว์หายไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้า
เอาภาพตัดภาพตัด
เอ้าหายเลย
เธอลาคีออนโอ้โห
ไม่มีอะไรทำ
แกกดไปทั่วแล้วตอนนี้
เอาอะไรดีแป๊บนึงลำลำดาบก่อนลำดาบก่อน
งั้นพี่มาเป็นคนภาคไหมพี่
ปึ๊บไปอุ้ย
ก็
อุ้ยนิด
คิ
อุ้ย
เดียวเอง
อุ้ย
อะไรเนี่ยอุ้ยอะไรก่อน
มีทรงอยู่นะแต่ผมปราบไปแล้วสองตัวดิ
แย่ละ
เออสู้ๆแล้วกัน
เอ้ยพี่บอมลงผมไว้แบงค์เทาใบหนึ่งใช่ปะ
โชว์ให้
แบงค์อะไรนะไม่ได้ยินเลยอะไรอ่ะรู้สึกเน็ตไม่ดี
<chuckles> ไม่มันเป็นมันเป็นแบงค์เทานะมันเป็นแบงค์เทาแต่ว่าไอ้รูปรูปตรงแบงค์อ่ะมันจะเป็นรูปการ์ตูนอ่ะ
เออ อืม
ไม่แบงค์เทาไอ้นี้หรือเปล่าทำตกปูนแบงค์ยี่สิบตกปูน
ไอ้รูป ที่ ไม่ไม่ที่ที่ฮิตอ่ะที่ฮิตไอ้แบงค์นั้นอะมันเป็นแบบยูกิอ่ะแบงค์ยูกิอ่ะ
อืมเอาเหอะเอาสักทีเถอะ
โอ้ยแย่ละ
โอ้โห
ใครชนะ
อันนี้อันนี้อันนี้พี่มาเออพี่พี่พี่ไมเนอร์นี่ buff ไปกี่รอบแล้วเนี่ยโอ้โห
อุ้ยโห
โอ้อะไร
โชว์มึงเอาตัวมึงเอาตัวนี้ลงแล้วน้อง
แรงเฉย
โชว์เอาให้ได้น้องเอาฮะ
เดต้า เดต้าเดต้ามานี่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 
เลเซอร์ลิฟ
ไหนอ่ะออกไงวะ
ไป
มานี่
อุ้ยแรงจังอ่ะ
เอ้าติดอ่ะมา
โอ้ย สีเดียวตายเลยเออ
มาดูกล่องนี่ดิ
แป๊บนึง
เปิด
ไหว
เขาละ
ไม่ได้เหรอพี่อ๋อเออลืมไปมีอันนี้ด้วยว่ะ
ไหวผมต้องไหวดิ ผมต้องไหวดิ
โอ้โห
ให้รอดจากการโจมตีนี้
ดูดิมันกล้องเลย
อุ้ยเกือบตายปิดฉากเทอราคิออน
เฮ้ย พี่บอม ดูดิ
ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ
ที่ที่ผมหมายถึงอะ
เอ้ย
เอาตายแล้วแย่ละแย่ละพี่พี่เบย์ผมขอโทษ
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่บอมผมพี่บอมผมเอาช็อตนี้ลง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 คลิปไม่ได้นะนี่บอกตรง
<laughs> โอ้โห
เหี้ยตรงเนี้ยผม
ผมต้องไปดูแล้วคืออะไรเนี่ย
ผมเอาผมเอาลงคลิปไม่ได้นี่บอกตรง
เออพี่ก็เหมือนกัน
เฮ้ย
ตัดออกตัดออกเอ้ยสอดสอดแบบสอดแบบสอดแบบ
<laughs>
ไม่แล้วมันถอดไง <chuckles> เดี๋ยว
<laughs> เรียบร้อยโบแตก
เฮ้ยผมตีไม่เข้าเออโอ้ยเข้าเยอะอยู่
เฮ้ย เออพี่เจ๋ง
ให้เขาเยอะอยู่เหรอ
เอาแล้วจังหวะเนี้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
จิไรชี่
คือพี่ตัดมาทีตอนนี้เจชีผมฮิวเลือดกลับมาเลือดเต็มแล้วไงพี่
โอ้
ใช่
เอ้า
โคตรโกง
เนอ
หลับ หลับเพื่อฟื้นฟู
จังหวะนี้ใครจะชนะเนี่ยครับอืม
โอ้แต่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 มันก็ขี้เซาเหมือนกันนะนอนนอนลึกนะ
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตาย
โอ้ย สองคนนี้ไปถึงไหนอะเนี่ย
ตัวท้ายตัวตัวตัวท้ายแล้วพี่
เดี๋ยว
คนรอเหงานะบอกก่อน
โอ้โหไหวดีวะสปาร์ค
เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยใคร
หัวใจ
ผมชนะ
ใครใครชนะเอาเอา
เอ้ากระแสเกมปิดได้ไงไม
เอา ทุกคน่ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่คุณแฮมแพ้
พี่ ลุงแพ้อีกแล้วโอ้โห
โอ้
เฮ้ยโชว์โชว์มาดิมา
ใจคอจะไม่ชนะคนไหนเลย
โชว์มาดิดิ
ได้ไงอ่ะ
ใครวะ
มาดิดิ
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย เอ็งเอ็งไม่เคยเล่นจริงเหรอ
ไม่เคยเอ้าผมไม่เคยเล่นจริงๆผมกดมั่วๆอันไหนอันไหนมันดูเท่เท่ดี
ไม่เคยเล่น
โอ้โห
แบบคิวได้ทุกคิวอะไรเดี๋ยว
เราไปที่ตรงต้นไม้ใหญ่เราไปสรุปผลกันดีกว่าพี่โอ้โหโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะสำหรับรองชนะเลิศพี่บอมฮับแล้วก็พี่เบต้า
อ่ะ <laughs> ธรรมดากอดอกก่อนนะ
โอ้โห
อะไรเนี่ย
แล้วแล้วใครแล้วใครคือที่หนึ่งใครคือที่หนึ่งใครคือที่หนึ่ง
แล้วที่หนึ่งใครเนี่ยที่เอ้ยผมผมปะที่หนึ่งนี่ผมปะ
ไม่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 ผมผมผม
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอใครเนี่ยใครเนี่ยแล้ว
อะไรเนี่ย
มามามาไมเนอร์ครับไมเนอร์
ที่หนึ่งใคร อ๋อไมเนอร์เหรอโอ้ขอแสดงความยินดีกับพี่ไมเนอร์ด้วยนะครับ
เย
อะไรเนี่ย
้
โอเคพี่ก็เป็นคนชนะเนี่ยฝาก
ดีใจด้วยแล้วกันนะอืม
tie-in เซิร์ฟเวอร์นี้ให้ผมหน่อยครับพี่
ก็คือนะผมผมจะบอกว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แฟชั่นที่เยอะมากมากขนาดไหน
มาขนาดไหน
อีอีเนี่ย
ขนาดที่แบบมากแบบยังไงอะทั้งจักรวาลมันก็รวมกันก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะผมบอกเลยก็คือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็คือคนมาเล่นกันได้นะครับผมอ่ามาครับเซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อว่าว่า
ดูดิมีกล้ามปูผม
Pixelmon ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ไม่ใช่พี่เซิร์ฟเวอร์นี้ Pixelmon Saieiw ครับผมจากนั้นเนี่ยก็ขอฝากพี่
ใช่ครับผมอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ
โอเคตามนั้นครับโอเคก็เอาไว้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันครับสำห
ได้แล้ว บ๊ายบาย
รับคลิปนี้ได้เลยโอเคบ๊ายบายครับเจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย